อ่าครับก็สวัสดีครับวันนี้ผม เอ นะครับ AiGarage นะ เราจะพามาดูรายละเอียดนะครับพามาซื้อนะของ Civic FD คันด้านหลังเรานี่นะครับ ว่ารายละเอียดเป็นไงบ้างอ่าครับก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะโอเครายละเอียดรถจะเป็นไงไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลย อ่าครับก็สำหรับคันนี้นะจะเป็น Civic FD นะครับผมอ่าคันนี้เป็นสีดำเดิมโรงงานนะครับปี สิบเอ็ดจุดสิบสอง นะครับผมรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะคันนี้ อ่าครับก็เครื่องเกียร์เป็นเดิมๆนะคันนี้เราแต่งแค่ภายนอก คันนี้เราได้มาเดิมๆเลยนะอ่ะก็เดี๋ยวเราพาดูรอบคันก่อนนะครับผม คันนี้ก็มีตำหนิตามการใช้งานนะ โอเค ดูได้เลย ทรง หล่อๆเลยนะครับผม อ่าตำหนินะครับก็จะมีตรงประตูนี้นิดนึงนะ นี่นะครับผม ไม่น่าเกลียดนะครับผม อ่าตรงนี้เป็นคราบกาวนะครับไปขัดออกนะ โอเคไป ก็ คันนี้นะเรา ได้มาเดิมๆเลยเดิมๆจริงๆเลยรถไม่เคยมีชนหนักนะคันนี้บอดี้สวยนะ โอเคครับก็ ของแต่งที่เราเบิกให้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยเริ่มต้นจากด้านหน้านะ ด้านหน้าก็จะมี โลโก้ H แดงนะครับผมแล้วก็ชุดแต่งด้านหน้านะมีกระจัง MTR นะครับผมแล้วก็กันชนหน้า MTR พร้อมลิ้นนะไอตัวไฟ ไฟหรี่ตรงนี้นะครับติดใช้งานได้ปกติเลยนะ แล้วก็มีซื้อไฟหน้านะครับผมเป็น โคมดำส้มนะอันนี้แท้นะครับผมดูได้เลย โอเค ไปแล้วก็ ถัดมาด้านข้างนะครับก็จะมี ล้อนะครับผมเป็น ที ซี หนึ่งศูนย์ห้านะขอบสิบเจ็ดนะครับผม อ่าอันนี้ยางเป็น มิชลินนะครับสองหนึ่งห้าสี่ห้าสิบเจ็ดนะ โอเคดอกเหลือเยอะๆเลย คันนี้รถเป็น ปี อ่าตัวพรบนะครับปีหกแปดนะ โอเคก็ สำหรับคันนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่ามีอะไรอีกอ่าด้านข้างก็มีสเกิร์ตนะครับด้านข้างเป็นของ MTR เหมือนกัน อ่าด้านหลังนะก็จะมี ตัวหางหลังตัวนี้นะครับผม ตรงรุ่น ครบเซตของ MTR นะครับผม อ่าเขาเบิกใหม่ให้ทำสีนะครับแล้วก็กันชนหลัง ก็เป็นตัว MTR เหมือนกันพร้อม diffuser นะ ส่วนปลายท่อนะครับอันนี้ระบบของไทเกนนะครับงานบ้านเรา เป็น ไทเทเนียมนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูด้านในกัน อ่าด้านในคันนี้นะครับผมก็ เป็นภายในเดิมๆนะครับผม เบาะเป็นเบาะผ้านะมีขาดตรงจุดเดียวจุดนี้เองนะ อ่าปกตินะครับขึ้นลงมีโดนบ้างนิดหน่อยนะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม อ่าแล้วก็มีจอสองดิน คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม อ่าเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน อ่ะอันนี้ด้านหลังนะ ได้เลย นี่นะครับผม โดยรวมคันนี้อยู่ในสภาพสวยนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูในฝาท้ายกันนะครับ อ่ะ ดูได้เลยนะครับ นี่นะรถบอดี้สวยนะครับไม่มีชนหนักเลยนะ ซ้ายขวาดูได้เลย อ่ะดีนะครับเดี๋ยวเราเก็บทำความสะอาดให้นะครับ อ่าอันนี้ ดูได้เลยนะครับซอกเดิม สภาพสวย อ่า โอเคเดี๋ยวเราไปดูในห้องเครื่องกัน อ่า ครับก็สำหรับคันนี้นะครับเครื่องเป็น อาร์ สิบแปด นะ iVTEC นะครับผม ก็เครื่องนะครับ แห้งๆเลยนะ อันนี้ลูกค้าแจ้งว่าเพิ่ง service ใหญ่ไปนะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาโรงงานนะครับผม ตอนนี้หายากแล้วนะตัว อาร์ สิบแปด เกียร์ธรรมดา อ่าส่วนบอดี้ดูได้เลย สวยๆนะครับผม ไม่มีโดนหนัก ซ้ายขวาไม่มีชนนะ อ่ะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรา ไปติดเครื่องให้ดูกันนะครับผมว่าเป็นไงบ้าง อ่ะ โอเคคันนี้มีกล้องด้วยนะ กล้องหน้าหลังนะผมใช้งานได้ปกติเลยนะ อ่ะ ไปดู เครื่องนิ่งๆเงียบๆเลยนะ นี่นะครับผม ไม่มีไอไม่มีควันนะ ปกติ อ่ะ ดูได้เลยครับ น้ำนิ่งกิ๊ก อันนี้นะครับระบบของเหลวนะก็เก็บมาให้หมดแล้วนะ ดูได้เลย อ่า นี่นะ เสียงท่อไม่ดังนะ โอเค โอเค เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคันนี้นะ เดี๋ยวเราขึ้น insert ให้ดูนะ ตอนที่ ก่อนที่เราจะ ใส่ part นะว่ารถเป็นสภาพไหนนะ อ่ะครับ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมเอนะครับ AiGarage เดี๋ยวเราพารถไปลองกัน ว่า feel ขับเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวมาลองดูสามเกียร์เป็นไงบ้างนะครับ ไป โอเคครับก็ สำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับผมก็ โทรมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์เก้าแปดนะครับผมห้าศูนย์แปด ห้าแปดแปดแปดนะครับผม อ่าครับสำหรับวันนี้นะครับผม A นะครับ AiGarage ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากดูรถนะครับไปดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับอ่าครับก็วันนี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ